แต่เก่งนะพอใช้ได้เลย ค่อยๆดึงนี้ลูกอ่ะค่อยๆดึงนี้ลูกอ่ะเนี่ย
ได้แล้วอาชีพ
ถือว่าได้เลยอันนี้เก่งนะ
สมุนไพรถัง
เนี่ย แล้วก็
ยิ้มหวาน
ลูกยังขาวจั๊วอยู่ <laughs> นึกว่ากำมากอันนี้วิธีเราหยิบ วิธีเราจะ เขาเรียกพันด้าม เนี่ยเห็นปะ เห็นปะ เราก็ค่อยหยิบมาเนี่ยพันด้ามเนี่ยสอนทีละอย่าง
เดี๋ยวโบสอน
จ้ะ
ถึงพันด้ามเลยนะ
จ้ะนี่ไงกำลังสอนพันด้ามดูไว้ทีละตอน
อ่า
เราทำนี้เสร็จเดี๋ยวทำด้ามต่อนี่จะให้เพื่อนดูก่อน ปึ๊บหนึ่งนี่ปึ๊บ นี่เห็นปะด้ามที่เราจะทำแบบเนี้ย เราก็พับมานี่ เนี่ยทุกคู่เนี่ยเราต้องไว้ทำไมถ้าสั้นเราจะที่ไหนพับเนี่ย นี่ทำแบบให้เราดูได้เนี่ยเราก็ต้องประกบเข้ามาแบบเนี้ย เนี่ยยืนทำไม่ถนัดแล้วก็เนี่ยได้ยัง แล้วนี่ เนี่ยเห็นปะมันสั้นไปนิดที่ไว้คืบเราไว้ประมาณนี้ ใช่
บอกโอ้โห VIP มาเนี่ย จำได้